จะดีแค่ไหนถ้าอยากได้เงินก้อน แต่ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีหลักทรัพย์ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นแค่ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินเข้าพร้อมเพย์ไวนะ ภายในไม่กี่วัน วันนี้พาไปดูสินเชื่อใหม่นะ ซึ่งเป็นเงินก้อนทันใจ ดอกเบี้ยก็ลดต้นลดดอกนะ ผ่อนสบายสุดๆ ใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างเนี่ย อยากจะปิดหนี้บัตรเครดิตหลายใบรวมกัน อยากจะได้เงินก้อนขยายร้านเล็กๆ หรือหมุนเงินธุรกิจ หรือแค่ต้องใช้จ่ายด่วนเนี่ย อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าเทอมลูก แต่พอไปขอกู้ ก็จะเจอคำถามมีคนค้ำไหม มีหลักทรัพย์หรือเปล่า ฟังแล้วก็เหนื่อยเลยใช่ไหม สินเชื่อที่พูดถึงวันนี้เนี่ย เป็นสินเชื่อที่เข้าใจคนที่อยากได้โอกาสจริงๆ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ แค่มีรายได้เนี่ย ก็ยื่นได้แล้วนะ และตัวนี้เนี่ยเขาก็คือ ONE LOAN จาก อิออน เป็นสินเชื่อเงินก้อนแบบส่วนบุคคลนะ ที่ให้เงินได้ไวดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย ก็เพียง สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนสบายนะสูงสุด หกสิบ เดือน จุดเด่น สี่ ข้อเด็ดๆของ ONE LOAN เนี่ย ก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ไม่ต้องมีคนค้ำ สมัครได้เลยนะ ทุกอาชีพ สอง ผ่อนรายเดือนลดต้นลดดอก ยิ่งผ่อนเนี่ยก็ยิ่งหมดเร็วนะ สาม อนุมัติไว เงินเข้าพร้อมเพย์ทันทีนะ ผ่านแอป อิออน ไทยโมบาย และ สี่ เลือกผ่อนได้ยาวเลย ตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบ เดือน ตามกำลังจ่ายของเรา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะ สมมุติเนี่ยคุณขอกู้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเลือกผ่อน สิบสอง เดือนเนี่ย ก็ตกเดือนละประมาณ เก้าร้อยหก บาทเท่านั้นนะ คือมันเบากว่าค่าหมูกระทะเดือนละสองครั้งซะอีก ส่วนคนที่อยากจะได้วงเงินสูงๆเนี่ย ก็ยื่นได้นะ ยื่นได้ถึง ห้าแสน บาท วงเงินเนี่ยจะไม่เกิน สามจุดห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะ และที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมโอนเงินเข้าบัญชีอีกด้วย แล้วเงินก้อนจาก ONE LOAN เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง เยอะเลยนะ ปิดหนี้บัตรเครดิตให้เหลือหนี้เดียว ลงทุนขยายร้านเล็กๆ หมุนเงินธุรกิจช่วงปลายเดือน จ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือค่าเทอมลูก หรือจะเก็บเอาไว้เป็นทุนหมุนก็ยังได้ เหมาะกับคนที่อยากจะจัดการเงินตัวเองนะ ให้เป็นระบบมากขึ้น ใครสมัครได้บ้าง พนักงานประจำนะ รายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป หรือเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระที่มีรายได้สม่ำเสมอ ขอเพียงอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีบริบูรณ์ เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็บัตรประชาชนตัวจริง สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือนนะ เจ้าของกิจการเนี่ยสามารถจะใช้ใบทะเบียนการค้า หรือหนังสือรับรองบริษัทแทนได้เลย สมัครก็ง่ายมากนะ แค่ไปที่สาขา อิออน ทั่วประเทศ แล้วก็กรอกข้อมูลกับพนักงานผ่านแท็บเล็ต หรือจะสมัครออนไลน์ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับก็ได้นะ หลังอนุมัติแล้วเนี่ยจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งผล เราก็แค่กดยืนยันยอดเงินแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยผ่านแอป อิออน ไทยโมบาย จากนั้นเงินก็โอนเข้าพร้อมเพย์ทันทีเลยนะ ไวเหมือนโอนจากเพื่อน ใครที่อยากได้เงินก้อนสบายใจ ดอกเริ่มต้นแค่ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวได้สูงสุด หกสิบ เดือน ONE LOAN จาก อิออน ก็ถือเป็นอีกทางเลือกนะ ที่น่าสนใจเลย แต่ก็อย่าลืมคำเตือนสำคัญ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนให้ไหว เพราะว่าการกู้ที่ดีเนี่ย ก็คือการกู้ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น